ความเป็นศัตรูแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังส่วนตัว และเหตุการณ์เหล่านี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่ดุเดือดที่สุด กันยายนปี 2003 The Battle of Old Trafford อาร์เซนอลมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันนั้น พร้อมกับความเดือดที่คุกรุ่น และมันก็ระเบิดออกมาจริงๆ วีเอร่าโดนใบแดงที่ฝ่ายอาร์เซนอลมองว่าฟานนิสเตรอยแกล้งทำ และในนาทีสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จุดโทษตัดสินเกม แต่รุดยิงไปชนคาน และทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีด ความบ้าคลั่งก็บังเกิด มาตินคีโอน กระโจนเข้าใส่ฟานิสเตรอย ตามด้วยผู้เล่นอาร์เซนอลคนอื่นๆที่กรูเข้ามา มันคือการตะลุมบอลที่น่าอับอาย จน FA ต้องสั่งลงโทษสถานหนัก ตามด้วยตุลาคมปี 2004 The Battle of Buffet หรือ Pizzagate 1 ปีต่อมา ทีมอาร์เซนอลที่ตอนนั้นเป็นแชมป์ไร้พ่าย กลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อรักษาสถิติไร้พ่ายนัดที่ 50 แต่เฟอร์กูสันและลูกทีมไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และยูไนเต็ดก็ได้ทำสำเร็จ ทัพปีศาจแดงเป็นผู้หยุดสถิติไร้พ่ายของพวกเขาลงด้วยชัยชนะ 2-0 จากจุดโทษของเวนรูนี่ที่เวนเกอร์บอกว่าพุ่งล้ม และเรื่องราวมันไม่จบแค่นั้น ในอุโมงค์หลังเกมเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง และท่ามกลางความชุลมุนมีพิซซ่าชิ้นหนึ่งลอยมาแปะเข้าที่หน้าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำนานพิซซ่าเกตที่เป็นสัญลักษณ์ว่าความขัดแย้งมันได้กลายเป็นความเกลียดชังส่วนตัวไปแล้ว กุมภาพันธ์ปี 2005 ในการพบกันครั้งถัดมาที่ไฮบิวรี ความเดือดมันพุ่งทะลุเพดานตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม กล้องจับภาพในอุโมงค์ได้ทั้งหมด วิเอร่าพยายามข่มขู่แกรี่เนวิล และเมื่อกัปตันทีมยูไนเต็ดรอยคีนได้ยิน เขาก็ไม่รอช้า